สวัสดีครับนะนะ วันนี้ผมก็จะเอา New โกสเทล มาลองมาซ้ำหมายเดิมนะครับ หมายนี้เคยตี V ห้า ไปแล้ว แต่ว่าน้ำมันแห้งไว้หมดเลยครับเนี่ย แล้วมันก็ไหลไปรวมอยู่ในแอ่งไอ้ที่เขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยครับ ตรงนี้มันเป็นหล่ม เดี๋ยวติดตามดูครับว่าผมจะได้สักกี่ตัวตรงเนี้ย หลังฝนตกด้วยแต่ว่าน่าจะได้ดีครับ ฝนเพิ่งหยุดตก โอเค ตามมาครับ
Move, move. We are dance to the rhythm and the groove. Move, move. Alright, I make me tell you no say. Move, move.
นี่ครับโอ้ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter New โกสเทล เวลาหมุนมา เวลาหมุนกลับมา มันก็จะมีเสียงตีนเตะผสมกับเสียงใบเสียดสีกันนะครับ เราจะไม่เอาใบเคาะกัน ว่าเคยทำกับ บี อาร์ ไปแล้ว ใช้กับปลาน้ำตื้นมันค่อนข้างระแวงครับ ก็เลยเอาแค่เสียดสีกันเฉยๆ
All I'm full up, go play back again. And everybody say yeah, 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 yeah. All I'm full up, go play back again. See them tapping up the big tune them. All I'm full up, go play back again. And everybody say.
ปลามันอิ่มลูกปลาเนี่ย โอ้โห ไม่รู้กล้องถ่ายทันหรือเปล่านะครับ โอ้ไซโลครับ ตัวนี้มันตีแล้วกัดไปทีหนึ่งแล้วนะครับ แต่มันกัดไม่โดน แต่อันนี้แม่งตะกะจัดเลยตีไปพอเหยื่อลงน้ำปุ๊บมันคว้าเลยครับสงสัยตีโดนหัวมันพอดี นี่ครับโอ้ ไซโลครับ กัด Hunter New โกสเทล เข้าไปเต็มคอเลย วัดกระเด้งกระดอนแบบนี้ได้ก็คัน เนมิซีสพัทนะครับ คันที่ผมใช้นี้ก็เป็นเวทแปดยี่สิบนะครับ กับสาย อี สองโคนอตพัท โอเค ถ่ายรูปครับ Hunter New โกสเทล อืม อื เดี๋ยวนะนะจะงงนะครับว่าตัวเนี้ย ถ้าสโลนะเห็นเลยครับว่ากัดไม่โดน แต่ว่ามันงับใบสปินลงไปกัดข้างล่างครับพอดีผมเห็นปลายสายมันวิ่ง เนี่ยปลาเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยครับมันกิน ไอ้ลูกปลาจนอิ่มเนี่ยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter New Ghost Tail กับคัน Nemesis พัดแล้วก็สาย พี สอง โคนอตพัดครับโอเค ถ่ายรูปครับอ้าวหลุดไปแล้ว
ถ้าเหยื่อไม่ดีมันไม่กัด ตัวที่วิ่งมันคือไม่ได้กิน ตัวที่วิ่งมาถ้าเหยื่อไม่ดี
โอ้กัดแล้วก็กระชากไปเลยครับ โอ้ยถึงว่า เมื่อคืนฝนมันตกนะครับเนี่ยมันน่าจะกินไล่กินกบเขียดลูกปลาจนท้องป่องเลยครับถึงว่าทำไมตีหลายไม้จังเพราะว่าน้ำเนี่ยจาก จากนาทั้งหมดเนี่ยครับมันลงมาที่แอ่งนี้แอ่งเดียวครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter New Ghost Tail เวลาหมุนมา เวลาหมุนกลับมามันก็จะมีเสียงตีนเตะผสมกับเสียงใบเสียดสีกันนะครับเราจะไม่เอาใบเคาะกัน เพราะว่าเคยทำกับ บี อาร์ ไปแล้ว ใช้กับปลาน้ำตื้นมันค่อนข้างระแวงครับก็เลยเอาแค่เสียดสีกันเฉยๆฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter New Ghost Tail คันที่เราใช้วันนี้ก็เป็นคัน ออยู่ระหว่างผลิตนะครับเป็นคัน Nemesis พัดแล้วก็สาย บี สอง โคนอตพัด ฝากผลงานไว้ด้วยครับถ่ายรูปครับ
แล้วเมื่อคืนฝนตกด้วยปลามันน่าจะดุ
เมื่อคืนฝนตกอ่ะ
ใช่ แต่ตกไม่เยอะพี่
Hunter New Ghost Tail ครับ เราก็ เอามาทดสอบทำคลิปวันแรกเลยนะครับ นี่ก็ปลาตัวแรกเลย ลากเวลาลากมาใบมันก็จะเคาะกันมีเสียงนะครับ มันมันไม่ใช่เคาะครับ มันจะเสียดสีกันจิ๊ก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 ผมจะไม่เอาใบเคาะเสียงดังหนวกหูนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter นิวโกสเทล ถ่ายรูปครับ คันที่เราใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นคัน เอ่อเนมิซิสพัดนะครับ โอเค กับสาย พี อี สองโคนอตพัด ถ่ายรูปครับ